ดูดวงชาวราศีมังกรหนึ่งในล้านจะเจอ ดวงเหนือคนอื่น ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาไปสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ผมมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายหนึ่งในล้านจะเจอดวงนี้เหนือกว่าคนอื่นท่านจะได้รับถ้วยทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังถึงแม้เจ้ากรรมนายเวรจะเข้ามาขัดขวางก็ฉุดท่านไม่อยู่ ฟ้าผ่า The Tower ใส่เจ้ากรรมนายเวรเขาเรียกว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามารุมเร้าได้มาลายหายไปสิ้น มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งบ้านจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง Empress ซ้าย3ดาวขวา3ดาวตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นัก พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง The Devil ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี การแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะเปิดให้ท่านหลบหลีกถ้าหลบหลีกได้จะเปิด การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานะผมมีดดาบชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดบังเกิดขึ้น The Magician สายยานโดยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา หกถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผัน อย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบไปปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์แล้วผมเหรียญใหญ่บัลล่มเอทเป็นนโคบังเกิดขึ้นในโชคชะตาในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหน เพราะฉะนั้นพระราชาแห่งดาบบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะผมโชคชะตาเหมือนดังมีดดาบล้อมรอบมันเหมือนปิดดวงชะตาท่านเอาไว้แต่ยังไงก็แล้วแต่คนมันเหนือคนเหมือนหนึ่งในล้านจะเจอท่านก็สามารถแก้ไขปรับปรุงให้ได้ The Star ส่องแสงบนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดการส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน ด้วยบุญกุศลวาสนาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายจะแพ้พ่ายไปเอง ดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์เปรี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ใครก็ฉุดท่านไม่อยู่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตานี้ต้องมีเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีไม่เคยกลัวใครหน้าไหนก็เข้ามาสิครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวพระราชาแห่งถ้วย จะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน รับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาชาวราศีมังกรประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีมังกร เปรียบเสมือนนักเดินทางที่ยืนอยู่บนยอดเขาสูง มองลงไปยังหุบเขาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายที่รอคอย ดวงดาวได้เรียงตัวในรูปแบบที่จะนำพาคุณเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ โดยเฉพาะในสัปดาห์แรกของเดือน พลังงานจากจักรวาลจะไหลเข้ามาเสริมสร้างความมั่นใจและความกล้าหาญให้กับคุณ การนำต้นของเดือนนี้เป็นเหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ในดินที่เปียกชื้นหลังฝนตก สิ่งที่คุณได้วางแผนไว้หรือความคิดที่คุณกำลังหมกมุ่นอยู่ จะเริ่มปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จนั้นจะไม่มาได้ด้วยความง่ายดาย เพราะราศีมังกรในธรรมชาติแล้ว เป็นราศีที่ต้องเรียนรู้ผ่านประสบการณ์และความพยายามอย่างไม่ย่อท้อ ในช่วงกลางเดือน คุณอาจรู้สึกเหมือนนักปีนเขาที่ต้องเผชิญกับทางขึ้นที่สูงชันและลื่นไถล แต่นั่นคือจุดที่จะทำให้คุณค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง ความท้าทายที่เข้ามาในช่วงนี้ไม่ใช่เพื่อทำลายคุณ แต่เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นที่คุณมี สิ้นเดือนจะเป็นช่วงที่คุณเริ่มเห็นผลของความพยายามทั้งหมด เหมือนนักวิ่งมาราธอนที่วิ่งมาเป็นกิโลเมตรแล้วเริ่มเห็นเส้นชัยในระยะไกล ความรู้สึกของความสำเร็จและความภาคภูมิใจจะค่อยๆปรากฏขึ้นมา ด้านการงาน การเดินทางสู่จุดสูงสุดแห่งความสำเร็จ การงานของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ เปรียบเสมือนนักธุรกิจที่กำลังเจรจาข้อตกลงสำคัญ คุณจะพบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้ทั้งความรู้ประสบการณ์ และสัญชาตญาณในการตัดสินใจ ในสัปดาห์แรกของเดือน โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณอย่างไม่คาดคิด อาจเป็นการเสนองานใหม่ โปรเจกต์สำคัญ หรือแม้กระทั่งการย้ายไปทำงานที่อื่น หากคุณเป็นพนักงานประจำ เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมในการแสดงความสามารถที่แท้จริงของคุณ เหมือนนักแสดงที่ได้รับบทนำในละครเรื่องสำคัญ หัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของคุณมากขึ้น อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังไม่ให้ความมั่นใจเปลี่ยนเป็นความหยิ่งผยอง เพราะอาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน สำหรับผู้ประกอบการหรือคนที่มีธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นเหมือนการเปิดร้านในตลาดใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาส แต่ก็มีการแข่งขันสูง คุณจะต้องใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดและความอดทนในการสร้างฐานลูกค้า การลงทุนที่คุณทำในช่วงนี้อาจไม่เห็นผลทันที แต่จะเป็นรากฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคต ในช่วงกลางเดือน คุณอาจเผชิญกับความกดดันจากหลายทิศทาง เหมือนผู้จัดการโรงงานที่ต้องดูแลทั้งการผลิต การขายและพนักงานไปพร้อมกัน แต่นี่คือช่วงเวลาที่จะแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่แท้จริงของคุณ การวางแผนที่ดีและการมอบหมายงานอย่างชาญฉลาด จะเป็นกุญแจสำคัญในการผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ สิ้นเดือนจะเป็นช่วงที่คุณเริ่มเห็นผลของความพยายามทั้งหมด อาจได้รับการยกตำแหน่ง โบนัสพิเศษ หรือคำชมเชยจากผู้บังคับบัญชา สำหรับคนที่กำลังหางาน เดือนนี้เป็นช่วงที่มีโอกาสสูงในการได้งานที่ตรงกับความต้องการ ด้านการเงิน การสร้างความมั่งคั่งด้วยปัญญาและความอดทน การเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ เปรียบเสมือนนักลงทุนที่กำลังสร้างพอร์ตการลงทุนระยะยาว คุณจะเริ่มเห็นความสำคัญของการวางแผนทางการเงินและการออมเงินมากขึ้น ในสัปดาห์แรกของเดือน รายได้ของคุณมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้น อาจมาจากการได้รับโบนัสจากงาน การขายของที่ไม่ใช่แล้ว หรือการลงทุนที่เริ่มให้ผลตอบแทน หากคุณเป็นคนที่ชอบเก็บเงิน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกพอใจกับจำนวนเงินในบัญชีธนาคารเหมือนเกษตรกรที่เห็นยุ้งข้าวเต็มหลังฤดูเก็บเกี่ยว แต่หากคุณเป็นคนที่ใช้จ่ายแบบไม่คิดมาก่อน เดือนนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนให้คุณเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงิน การลงทุนในเดือนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เหมือนนักเล่นหุ้นที่ต้องติดตามข่าวสารและวิเคราะห์กราฟอย่างต่อเนื่อง อย่าตัดสินใจลงทุนด้วยอารมณ์หรือตามคำแนะนำของคนอื่นโดยไม่ศึกษาข้อมูลด้วยตัวเอง การลงทุนที่ดีที่สุดสำหรับคนในเดือนนี้ คือการลงทุนในตัวเอง เช่น การเรียนหลักสูตรใหม่ การซื้อหนังสือ หรือการเข้าร่วมสัมมนา ในช่วงกลางเดือน อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา เหมือนเจ้าของบ้านที่ต้องซ่อมแซมหลังคารั่วกระทันหัน แต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไป เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตที่ดีกว่า สำคัญคือต้องมีเงินสำรองเอาไว้สำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเสมอ สิ้นเดือนจะเป็นช่วงที่การเงินของคุณเริ่มเสถียรขึ้น อาจมีโอกาสได้เงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เช่น การได้รับเงินคืนจากภาษี การขายของเก่า หรือการได้รับเงินที่คนอื่นยืมไปนานแล้ว สำหรับคนที่มีหนี้สิน เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนการชำระหนี้และอาจพบทางออกที่ดีกว่าเดิม ความรักสำหรับคนโสด การเริ่มต้นบทใหม่แห่งความรัก สำหรับชาวราศีมังกรที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เปรียบเสมือนนักเขียนที่กำลังเริ่มต้นเขียนนิยายเรื่องใหม่ ความรักที่จะเข้ามาในช่วงนี้อาจไม่ใช่แบบหุยหวานหรือโรแมนติกเหมือนในภาพยนตร์ แต่จะเป็นความรักที่มีความลึกซึ้งและมั่นคง เหมือนการปลูกต้นไผ่ที่เติบโตช้าแต่แข็งแรงและอายุยืน ในสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจพบกับคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิด อาจเป็นในที่ทำงาน ในร้านกาแฟที่คุณแวะซื้อเป็นประจำ หรือแม้กระทั่งในโซเชียลมีเดีย คนคนนี้อาจไม่ใช่แบบที่คุณชอบตามปกติ แต่จะมีบางอย่างที่ดึงดูดใจคุณได้อย่างลึกซึ้งเหมือนดนตรีที่ฟังแล้วรู้สึกคุ้นเคยแม้จะไม่เคยได้ยินมาก่อน การสื่อสารในช่วงแรกอาจดูเงียบขรึมเหมือนลักษณะของราศีมังกร แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น สำคัญคืออย่าเร่งรีบหรือพยายามบังคับให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นเร็วเกินไป ให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างถี่ถ้วนก่อน ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงทดสอบความจริงใจ เหมือนการสอบปากเปล่าที่ต้องแสดงความรู้ที่แท้จริง คุณอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างความรักกับสิ่งอื่นในชีวิต เช่น งาน ครอบครัว หรือเป้าหมายส่วนตัว การตัดสินใจในช่วงนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของความสัมพันธ์ในอนาคต สำหรับคนที่กำลังใช้แอปหาคู่หรือเดทออนไลน์ เดือนนี้เป็นช่วงที่มีโอกาสสูงในการพบคนที่จริงจัง แต่ต้องระวังคนที่พูดจาหวานเกินไปหรือแสดงความสนใจมากเกินจริง ความรักที่แท้จริงสำหรับราศีมังกรต้องสร้างจากฐานรากที่แข็งแรง ไม่ใช่จากความตื่นเต้นชั่วคราว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณเริ่มเห็นความชัดเจนในความสัมพันธ์ หากเป็นคุณที่ใช่คุณจะรู้สึกสบายใจและมั่นใจมากขึ้น เหมือนนักเดินทางที่พบทางกลับบ้านหลังจากหลงทางมานาน ความรักสำหรับคนมีคู่ การกลับมาค้นพบความหมายที่แท้จริงของความรัก สำหรับชาวราศีมังกรที่มีคู่รักหรือคู่ชีวิตแล้ว เดือนนี้เปรียบเสมือนนักดนตรีที่กำลังแต่งเพลงใหม่จากทวงทำนองเก่าที่คุ้นเคย ความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะซ้ำซากจำเจจะได้รับการเติมเต็มด้วยสีสันใหม่ๆที่จะทำให้ทั้งคู่รู้สึกตื่นเต้นเหมือนตอนที่เพิ่งรู้จักกัน ในสัปดาห์แรกของเดือน ความเข้าใจระหว่างคุณกับคู่รักจะลึกซึ้งมากขึ้น เหมือนการอ่านหนังสือเล่มเดิมแต่ค้นพบข้อความที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน การสื่อสารในช่วงนี้จะราบรื่นและมีประสิทธิภาพทำให้ปัญหาเก่าๆที่เคยขัดใจกันค่อยๆหายไป อย่างไรก็ตามต้องระวังไม่ให้ความมั่นใจเปลี่ยนเป็นความไม่ใส่ใจ เพราะความรักต้องการการดูแลเอาใจใส่อย่างต่อเนื่อง หากคุณกำลังคิดจะขอแต่งงานหรือย้ายไปอยู่ด้วยกัน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการคุยกันถึงอนาคตร่วมกัน เหมือนสถาปนิกที่กำลังร่างแบบบ้านในฝัน การวางแผนที่ทำในช่วงนี้จะมีโอกาสสำเร็จสูง เพราะทั้งคู่มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนและพร้อมที่จะทำงานร่วมกัน ช่วงกลางเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นเหมือนฝนตกระหว่างการเดินทาง แต่ไม่ใช่พายุใหญ่ที่จะทำลายทุกอย่าง ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น การใช้เงิน การจัดเวลา หรือการดูแลครอบครัว สำคัญคือต้องแก้ไขด้วยการคุยกันอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่การเก็บกดหรือหลีกเลี่ยง สำหรับคู่รักที่อยู่ห่างไกลกัน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความทรงจำและความคิดถึงมีความหมายมากขึ้น การติดต่อสื่อสารจะมีคุณภาพดีขึ้น และอาจมีโอกาสได้พบกันหรือวางแผนอนาคตร่วมกันได้ชัดเจนมากขึ้น ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่ความรักของคุณเติบโตในมิติใหม่ อาจเป็นการตัดสินใจก้าวต่อไปในความสัมพันธ์ การวางแผนเรื่องบ้านเรื่องเรือน หรือแม้กระทั่งการตั้งครรภ์สำหรับคู่ที่พร้อมแล้ว ความรักในช่วงนี้จะมีความหมายลึกซึ้งและยั่งยืนมากขึ้น เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกและแผ่กิ่งก้านไปทั่วสวน เดือนนี้โดยรวมแล้วเป็นเดือนแห่งการเติบโตและการพัฒนาในทุกด้านของชีวิต การงานจะประสบความสำเร็จด้วยความพยายามและความอดทน การเงินจะมีเสถียรภาพและมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ส่วนความรักจะเป็นแหล่งพลังใจที่สำคัญในการผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า จงเชื่อมั่นในตัวเองและเดินไปข้างหน้าด้วยความกล้าหาญเพราะดวงดาวกำลังส่องแสงนำทางให้คุณไปสู่จุดหมายที่สวยงาม